เรามาลุ้นเบอร์สามกันนะคะว่ามันจะมีความเข้มประมาณไหนนะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันในช่อง Licktga นะวันนี้จะมาลองใช้แป้งรันรุ่นนี้นะคะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะคะจะมาลองใช้ครั้งแรกนะคะเป็นรุ่นที่ทำร่วมกับคุณป้อมด้วยนะคะก็มีหลายคนขอเข้ามาเยอะนะว่าอยากให้ลิกทำคลิปให้ดูหน่อยอยากดูเรื่องของโทนสีนะคะว่าสีจะรอดไหมดูเรื่องของการคุมมันการปกปิดความติดทนต่างๆของแป้งเขาด้วยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยวนี้จะมาลองให้ดูกันว่าเป็นยังไงสำหรับแป้งรันรุ่นนี้เขาบอกว่าเป็นแป้ง RAN Original Plus นะคะคือแค่ตบเนี่ยก็สวยเลยนะเขาบอกว่าเป็นแป้งที่ตอบโจทย์ทุกความสวยในยุค New Normal แล้วก็ได้คุณป้อมนะคะ Makeup Artist มาเป็น Creative Director นะคะร่วม Create แป้งรุ่นนี้ด้วยนะคะเขาบอกว่ารุ่นนี้ค่ะจุดเด่นคือจะปกปิดมากขึ้นปกป้องมากขึ้นบำรุงมากขึ้นคุมมันมากขึ้นนะคะแต่ว่ายังให้ความเป็นธรรมชาติแล้วก็เบาสบายผิวนะใช้ง่ายถึงแม้ว่าจะแต่งหน้าไม่เก่งนะคะแล้วก็ยังมีใส่สารบำรุงมาด้วยนะคะเป็นทั้ง Skincare Powder แล้วก็เป็นทั้ง Makeup Powder ไปในตัวเลยนะคะราคาปกติ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะแต่ว่าโปรโมชั่นเปิดตัวเนี่ยเหลือเพียงตลับละเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะคะอันนี้ปริมาณอยู่ที่ สิบสี่ กรัมนะคะแพ็กเกจจะเป็นแบบนี้เลยด้านหลังก็จะมีชื่อสีอะไรบอกไว้แล้วก็มีปริมาณบอกไว้นะคะตรงด้านหน้าค่ะเวลาจับแล้วมันจะมี texture ของโลโก้ด้วยนะคะมีความแบบนูนๆออกมานิดนึงเรามาดูกันที่สีแรกเลยสีนี้คือสี หนึ่งจุดศูนย์ Fair นะคะจะเหมาะกับผิวขาวนะ เปิดมาด้านในนะคะก็จะมีกระจกมาให้นะคะแบบนี้ตรงแป้งเนี่ยจะมีโลโก้ของรันด้วยนะคะตรงนี้นะแล้วก็มีพับมาให้พับนี่มีความนุ่มโอเคเลยนะขนาดกำลังดีค่ะไม่หนาไม่บางไปแล้วก็จับถนัดมือนะคะอ่ะเรามาดูเนื้อแป้งเขาก่อนเวลาทา อันนี้คือเบอร์หนึ่งนะคะสีขาวสุด จะออกอมชมพูนิดนึงนะสีนี้ประมาณนี้นะคะเบอร์สองสี Sand เหมาะกับผิวขาวปานกลางนะ มาดูสีกันก่อน อืมอันนี้จะออกเหลืองแบบโอเคขึ้นมาหน่อยนะมีความเหลืองขึ้นนะคะเรามาลุ้นเบอร์สามกันนะคะว่ามันจะมีความเข้มประมาณไหนนะนี่คือเบอร์สามนะคะจะเหมาะกับผิวสองสีหรือผิวสีน้ำผึ้งนะเบอร์สองกับเบอร์สามใกล้ๆกันอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าเบอร์สามมันจะเข้มกว่านิดนึงแล้วก็ออกเหลืองกว่านะคะ อ่ะเรามาดูเบอร์สามกันเหลืองดีเลยทุกคนโอเคอยู่นะสีประมาณนี้นะคะแต่ดูแล้วเนี่ยจะมีความสว่างกับผิวลิกอยู่นะเรามาดูสีเบอร์สามกันลองทากรอบๆดูก่อน รู้สึกว่าพอใช้ได้อยู่นะทุกคนพอเกลี่ยๆไปมันก็ค่อยๆกลืนเข้ากับผิวนะแต่ว่ามันจะมีความสว่างกับผิวลิกอยู่นิดนึงเหมือนกันเดี๋ยวเรามาลองทากันครึ่งหน้าเลยนะใช้พับเลยนะคะ วันนี้ก็ลงแป้งไปเลยนะคะ ลิปไม่ใช้คอนซีลเลอร์นะ เพราะว่าอยากให้ดูในเรื่องของการปกปิดกันด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวต้องรอดูตอนแต่งหน้าแล้วก็ดูกันระหว่างวันอีกทีนึง เพราะว่าบางทีเนี่ยเราใช้ไประหว่างวันอะแป้งมันจะค่อยๆเซ็ตเข้ากับผิวนะคะ ความรู้สึกแรกเลยนะ คือเนื้อแป้งอะเนื้อมีความเนียนละเอียดมากๆเลย แล้วก็เนื้อเบานะคะ พอทาไปแล้วเนี่ยก็ช่วยปกปิดรอยดำของผิวได้บ้าง ถ้าดูผิวใกล้ๆอ่ะมันก็ยังมีเห็นอยู่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีรอยดำที่ต้องการปกปิดมากขึ้นแนะนำว่าใช้คอนซีลเลอร์ลงไปก่อนแล้วก็ค่อยใช้แป้งตามอีกทีหนึ่งนะคะ ถามว่ามันเทาไหมสำหรับลิกนะก็ไม่ได้แบบว่าออกมาดูเทาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อแป้งที่ยังมีความโทนเหลืองอยู่นะคะ เดี๋ยวซูมให้ดูกันใกล้ๆนะคะ ว่าเป็นยังไง เนี่ยค่ะ เนื้อแป้งเนียนมากเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้ไม่ได้ทาแป้ง ฝั่งนี้ทาแป้งแล้ว การกลบรอยคล้ำก็พอช่วยได้บ้างค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะกลบได้ดีกว่านี้ก็คือต้องใช้พวกคอนซีลเลอร์ด้วยนะ ตรงหน้าผากของลิกเนี่ยจะมีริ้วรอยเล็กๆนะ ลิกรู้สึกว่าตัวเนื้อแป้งเนี่ยเขาไม่ได้ไปตกร่องริ้วรอยนะคะทุกคน ถือว่าโอเคนะสำหรับเบอร์สามเนี่ยสีแป้งยังขาวกว่าสีผิวลิกอยู่นะคะ ถ้าใครที่ผิวสว่างกว่าลิกนะ แล้วก็โทนเหลืองเนี่ยคิดว่าใช้แล้วน่าจะออกมาพอดีมากกว่านะ แต่ว่าอย่างลิกเนี่ยคือยังพอใช้ได้ค่ะ แต่ว่าต้องมีการใช้การแต่งหน้าช่วยนะ คือถ้าหากว่าทาเดียวๆเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ยังดูแบบลอยไปแบบชัดเจนเลยนะ ดูสิตัดกับสีแขนลิกเลยนะ โอเค ก็เดี๋ยวไงนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแต่งหน้าก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงค่ะ แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ใช้ makeup ประมาณนี้เลยนะคะ แก้มกับสีตาเนี่ยก็คือใช้ของ ที ซี อี เหมือนเดิมนะคะ เป็นสี Rose Beige นะ แล้วก็มีการ contour กรอบหน้าหน่อยนะคะ ใช้ของ Fenty Beauty นะคะ เป็นสีนี้นะ เผื่อใครสนใจนะคะ ใช้บริเวณกรอบหน้าตรงนี้แล้วก็ไล่ดั้งประมาณนี้นะคะ แล้วก็คิ้ววันนี้นะคะ ใช้ของ เอ็ม ที ไอ รุ่นนี้เลยนะ ใช้สีดำนะคะ ติดทนดีนะทุกคน แล้วก็เขียนง่ายมากๆเลย มาสคาร่าใช้ของโมชิโมชิ แล้วก็อายไลเนอร์ใช้ของเจ้านางนะคะ ได้เป็นแบบนี้เลย แล้วก็ลิปวันนี้ใช้ของ Baby Bright เบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ จะเป็นโทนสีแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวนี้ทดสอบในเรื่องของการคุมมันความติดทนของแป้งรุ่นนี้ให้นะคะ ว่าใช้ไปหลายชั่วโมงแล้วผิวหน้าเป็นยังไงบ้างนะคะ ลิกทดสอบตอนเวลา สิบโมงสิบเจ็ดนาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกรอบนึงระหว่างวันค่ะ ตอนนี้ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะลิรู้สึกว่าสีแป้งอะเริ่มที่จะเซ็ตเข้าผิวมากขึ้นนะคะ จากที่ตอนแรกค่ะที่แต่งหน้าใหม่ๆเนี่ยแป้งจะมีความแบบลอยขึ้นมากว่านี้นะ
เรามาอัปเดตผิวกันหน่อยค่ะ ตอนนี้เวลาเที่ยงสิบเจ็ดแล้วนะคะ ก็ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วกับการทดสอบแป้งรันนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าใส่แมสแบบนี้นะคะ แป้งมันจะหลุดออกมาเยอะหรือเปล่านะ นี่นะคะ ก็มีหลุดบ้างนะ จะเป็นในส่วนตรงจมูกตรงนี้นะคะ แล้วก็พอถอดออกมาแล้วทุกคน ผิวยังโอเคอยู่เลย การปกปิดก็ถือว่ายังทำได้ดีเลยค่ะ ไม่ได้หลุดหายไปนะคะ จะมีแค่ตรงจมูกค่ะที่หลุดบ้างอย่างที่เห็นกันเนาะว่าเลอะแมสบ้างนะคะ แต่ก็ไม่เยอะนะ
ตอนนี้เวลา สี่โมงยี่สิบแล้วนะคะดิก็ทดสอบแป้งรันมา หก ชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็วันนี้ทั้งวันไม่ได้มีการซับหน้า ไม่ได้มีการซับความมัน ไม่ได้เติมแป้งเลยนะคะ เป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่แต่งหน้านะคะ ผ่านมา หก ชั่วโมงแล้วนะคะรู้สึกว่าหน้าของลิกเนี่ยดูไม่ค่อยมีความมันเท่าไหร่เลยนะคะ จะมีแค่บริเวณจมูกตรงนี้นะคะที่เห็นนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะนะคะ แล้วก็มีแป้งที่หลุดไปบ้าง เพราะว่าเรามีใส่แมสด้วยนะคะในระหว่างวันเนาะ ส่วนบริเวณอื่นเนี่ยรู้สึกว่ายังเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าให้พูดถึงปริมาณของแป้งที่เหลือบนผิวหน้าตอนนี้นะคะ ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ รู้สึกว่าหลุดไปไม่เยอะนะคะ แล้วก็การคุมมันถือว่ายังทำได้ดีเลยสำหรับผิวที่ผ่านไป หก ชั่วโมงนะคะ แล้วก็สีแป้งเนี่ยดีขึ้นกว่าตอนแรกๆนะคะ ดูเข้ากับผิวมากขึ้น แล้วก็ยังให้ความผ่องกับผิวอยู่นะ ตรงจมูกอะค่ะจะมีแป้งหลุดบ้างแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงข้างแก้มตรงนี้ค่ะ ไม่ค่อยเป็นคราบเท่าไหร่นะ คือมีแบบนิดหน่อยนะ น้อยมากเลย แล้วก็เนื้อแป้งไม่ค่อยตกร่องใต้ตาเท่าไหร่ด้วยนะคะ เนี่ยมีนิดเดียวนิดหน่อยนะ ถือว่าโอเคเลยสำหรับคนที่แบบว่ามีริ้วรอยใต้ตาแบบลิกนะ แล้วก็บริเวณหน้าผากเนื้อแป้งก็ไม่ได้ไปตกร่องบริเวณริ้วรอยตรงนี้ด้วยนะคะเออถือว่าแบบว่าให้งานผิวสวยมากเลยนะ ในระหว่างวันนะคะ
เวลาตอนนี้ หกโมงสามสิบสาม นาทีนะคะ ก็ทดสอบมา แปด ชั่วโมงแล้วนะคะ ผิวตอนนี้นะรู้สึกว่าหน้ามีความมันค่อนข้างน้อยเลยนะ และนี่ไม่ได้มีการซับความมันหรือว่าซับแป้งหรือว่าเติมแป้งระหว่างวันเลยนะ แต่ว่าความมันเนี่ยไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวไงนะคะ ดิขอตัวไปทานข้าวก่อนละกัน เดี๋ยวมาอัปเดตตอนสุดท้ายนะ ตอนท้ายๆเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างหลังจากผ่านไปหลายชั่วโมงนะ อยากให้เห็นบรรยากาศตอนกลางคืนตอนนี้ <laughs> คือเสียงธรรมชาติมันแบบว่าดังมากๆเลยนะ ก็เลยเออถ่ายเก็บไว้ซะหน่อยนะคะ เสียงธรรมชาติตอนหกโมงครึ่งนะ อากาศดีมากๆเลยตอนนี้ เย็นสบาย แต่ว่าช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนี่คือร้อนมากๆเลยนะ
ตอนช่วงที่ผ่านไป แปด ชั่วโมงอะค่ะ ตั้งใจว่าจะทานข้าวเสร็จแล้วก็จะมาสรุปคลิปใช่ไหมคะ แต่ว่ากลับมาถึงบ้านนะคะ ทุกคนก็นั่งทำงานต่อยาวเลยนะ จนตอนนี้นะคะ เวลาก็คือ สี่ทุ่มสิบเก้าแล้วนะคะ ก็คือผ่านมา สิบสอง ชั่วโมงแล้วค่ะ กับการทดสอบแป้งรันนะคะ ผลลัพธ์ก็คืออย่างที่เห็นเลยค่ะ คือมีความมันให้เห็นได้ชัดนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้ย้อนกลับไปในช่วงตอนที่ผ่านไป หก ชั่วโมงกับ แปด ชั่วโมงจะเห็นเลยว่าผิวหน้าเนี่ยการคุมมันเนี่ยโอเคมากๆเลย ดิคิดว่าในระหว่างวันน่ะประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยหลายๆคนน่าจะมีการซับความมันกันอยู่แล้วระหว่างวันนะคะ ซึ่งเรียกว่าเป็นแป้งที่ คุมมันได้ดีเลย คุมมันนานนะคะ คือ หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยเอาอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้ผ่านมา สิบสอง ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมีความมันที่เยอะหน่อยนะคะ จะมีแบบว่าเห็นเด่นๆเลยก็คือบริเวณหน้าผากนะ แล้วก็ช่วงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเนื้อแป้งเนี่ยหลุดไปแล้วนะคะ แต่ว่าผิวบริเวณข้างแก้มตรงนี้ค่ะ ยังโอเคอยู่นะคะ ยังแบบไม่ได้ดูมันเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ยังปกปิดในเรื่องของรอยดำอะไรได้อยู่นะ แล้วก็ในเรื่องของโทนสีแป้งนะคะรู้สึกว่าผิวตอนนี้ค่ะ มันดูเข้ากับผิวมากขึ้นกว่าเดิมมากๆเลยค่ะ ไม่ได้ทำให้ผิวหน้าของลิกดูเข้มขึ้นหรือว่าหมองคล้ำระหว่างวันอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่สีผิวสว่างกว่าลิกนะ แล้วก็ใช้เบอร์สามแล้วพอดีกับผิวเลยในช่วงตอนแรกนะคะ ในระหว่างวันเนี่ยลิกคิดว่ามันอาจจะมีเข้มขึ้นบ้างนิดหน่อยนะคะ ก็ยังไงอย่าลืมพกแป้งไว้เติมระหว่างวันด้วยนะคะ จะได้ช่วยเพิ่มในเรื่องของความผ่องของผิวหน้าได้ด้วยนะ พอมีความมันเนี่ยมันก็จะเริ่มแบบมีเป็นคราบบ้างตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราใช้กระดาษทิชชู่หรือว่ากระดาษซับมันในการซับหน้าระหว่างวันแล้วก็เติมแป้งเนี่ยมันก็จะดูโอเคขึ้นนะคะ นี่คือการซับความมันครั้งแรกของวันนี้เลยนะคะ แป้งรุ่นนี้ประมาณสัก หกถึงแปด ชั่วโมงเนี่ยก็ควรซับความมันสักรอบนึงแล้วนะคะ อันนี้คือความมันที่ซับออกมาได้หลังจากที่ผ่านมาแล้ว สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เป็นการซับความมันครั้งแรกนะ ก็จะมีคราบของแป้งติดมาเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะเห็นว่าปริมาณก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันเป็นการซับความมันครั้งแรกด้วยนะ แล้วก็ถ้าหากว่าลิกซับประมาณสักชั่ว เอ่อ ชั่วโมงที่ หกถึงแปด คิดว่ามันน่าจะน้อยกว่านี้นะ ก็คือถ้าเกิดว่าอิงจากกระดาษซับมันเนี่ยก็จะเห็นว่ามันก็ดูมีความมันค่อนข้างเยอะ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากสภาพผิวหน้าก่อนหน้านี้ค่ะ ที่ผ่านมา หก ชั่วโมงแล้วก็ แปด ชั่วโมง โดยที่เราไม่ได้มีการซับความมันเลยระหว่างวันเนี่ยลิกก็ถือว่าเป็นแป้งอันนึงที่คุมมันได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะคะ แล้วก็ส่วนตัวลิรู้สึกว่าผิวผสมน่ะถึงผิวมันก็ใช้แป้งรุ่นนี้ได้ เพราะว่าทาแล้วเนี่ยในระหว่างวันเนี่ยแม้ว่าจะมีความมันแต่ว่าหน้ามันยังแบบมีความมันที่ยังดูโอเคอะค่ะ ผิวยังดูสวยโดยที่แบบว่าไม่ได้ดูเป็นคราบน่าเกลียดอะไรเท่าไหร่ หลังจากที่ซับความมันแล้วนะคะ ผิวก็จะกลับมาดูมีความ matte ขึ้นกว่าเดิมนะ แล้วก็ช่วยความวาวเมื่อกี้ค่ะมันดูลดลงไป ส่วนตัวลิรู้สึกว่าถ้าเกิดลิกไม่สะดวกในการเติมแป้งระหว่างวันอะคือซับความมันสักรอบนึงอะไรเงี้ยลิรู้สึกว่าผิวตอนนี้ก็คือยังไปต่อได้อยู่นะคะ เพราะว่าเนื้อแป้งเนี่ยมันยังมีบางส่วนที่ยังคงติดผิวอยู่นะคะ ยังปกปิดพวกรอยอะไรได้อยู่นะ แล้วก็ยังให้ความผ่องกับผิวหน้าอยู่นะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เติมแป้งก็ได้นะ เดี๋ยวลิจะเติมแป้งให้ดูนะคะ จะเห็นนะคะว่าพอเราทาแป้งเพิ่มไปเนี่ยผิวมันจะดูผ่องขึ้นมาจากเดิมเลยนะคะ ชัดเจนเลย เพราะว่าสีแป้งอันนี้คือมันก็สว่างกับผิวหน้าลิกนะ แล้วก็ช่วยเพิ่มความ matte ด้วยค่ะ แต่ว่าเป็นความ matte ที่ยังให้ความเป็นผิวนะ ดู matte ไม่แห้ง เป็น matte แบบว่าไม่แป้งนะคะ นี่จะเน้นเติมในส่วน T-zone นะ เพราะว่าเป็นส่วนที่เนื้อแป้งหลุดนะคะ แล้วก็มีความมันนะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงใต้ตาให้ดูด้วยนะคะ ผิวหลังจากทาแป้งแล้วนะคะ รู้สึกว่าทาแล้วเนี่ยเนื้อมีความเนียนกับผิวได้ดีเลยค่ะ ไม่เป็นคราบ ไม่ตกร่องนะคะ แล้วก็ช่วยอำพรางริ้วรอย แล้วก็เบลอรูขุมขนเนี่ยได้เหมือนเดิมเลยนะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวจะใช้สเปรย์น้ำแร่ฉีดหน้าให้ดูกันนะคะ สมมุติว่าเป็นเหงื่อนะ เพราะว่าวันนี้เหงื่อไม่ได้ออกเยอะมากนะคะ คือแบบออกแค่บริเวณขอบๆเท่านั้นเอง เวลาเราเหงื่อออกมันก็จะประมาณนี้เนาะ จะเห็นเลยนะคะว่าพอฉีดสเปรย์น้ำแร่ไปนะ แป้งก็มีหลุดนะทุกคน อืม เนี่ยหลุดแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาหลุดเนี่ยเขาไม่ได้ดูไหลเป็นเนื้อแป้งแบบว่าแบบไหลลงมาแบบเด่นชัดนะคะ แล้วก็ไม่ได้ทำให้ผิวดูเป็นคราบด้วยนะคะ อืม ไม่เป็นคราบเลยทุกคน ถือว่าการยึดเกาะของแป้งอะถือว่าทำได้ดีนะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาเคลมเรื่องความติดทนของแป้งด้วยนะคะ มาดูเรื่องการกันน้ำกันบ้าง อันนี้ทดสอบให้ แต่ว่าเขาไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำทุกคน แต่ว่าอยากลองให้ดูกันว่าเป็นยังไง อ่ะ มาค่ะ อันนี้โดนน้ำรอบแรกนะคะ จากที่ดูเลยนะคะ แป้งก็มีหลุดบ้างทุกคน แต่ว่าไม่ได้หลุดเยอะนะ แล้วก็สังเกตสีของน้ำนะคะ จะเห็นเลยว่าแป้งก็ไม่ได้แบบว่าไหลมาตามน้ำแบบเยอะขนาดนั้นนะ คือถ้าให้พูดถึงปริมาณของแป้งที่เหลือบนหน้าตอนนี้นะ ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลุดไปบ้างตามน้ำ แต่ว่าไม่เยอะ โดนน้ำรอบที่สองยังอยู่นะทุกคนนะ แป้งยังติดอยู่ค่ะ ไม่ได้หลุดหายไปตามน้ำจนหมด หลังจากที่โดนน้ำไปนะ เรามาดูเรื่องของการเช็ดทำความสะอาดกันบ้างค่ะ ว่าแป้งเช็ดออกง่ายหรือเปล่า จะได้เห็นกันด้วยนะคะ ว่าจะมีสีของแป้งติดมาเยอะไหมนะ นี่เป็นทิชชู่เปียกนะคะ มาเช็ดดูกันครึ่งหนึ่ง นี่นะคะ จะเห็นเลยนะว่า อันนี้คือผิวจริงลิกโผล่มาแล้วนะ จะเห็นเลยว่ามีรอยดำนะคะ ชัดเจนเลย เห็นไหมยังมีเนื้อแป้งติดผิวอยู่นะคะ ค่อนข้างเยอะเลยอะ่ะ เออ ถือว่าโอเคเลย อันนี้คือลิกไปอ่านใน อินสตาแกรมของแบรนด์นะ คือเขาไม่ได้บอกเรื่องการกันน้ำกันเหงื่อ แต่ว่าพอทดสอบดูแล้วก็คือกันได้อยู่นะคะ ทุกคน กันได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าก็มีหลุดบ้างเนี่ยที่เห็นกัน การเช็ดทำความสะอาดก็เช็ดออกได้ง่ายนะคะ เนี่ยหลุดออกมาที่เห็นเลยนะคะ เป็นสีน้ำตาลเลย ก็ขอสรุปเลยแล้วกันสำหรับแป้งรุ่นนี้นะ สำหรับลิกนะรู้สึกว่าสีแป้งเนี่ยยังพอใช้ได้นะคะ คือใช้การแต่งหน้านะคะ แล้วก็พอระหว่างวันพอผ่านไปหลายชั่วโมงเนี่ย สีแป้งเริ่มเข้ากับผิวมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าใครที่ใช้เบอร์สามทาแล้วพอดีผิวในช่วงแรกนะ ก็แนะนำว่าอย่าลืมพกแป้งไว้เติมกันระหว่างวันด้วยนะคะ เผื่อสีแป้งมันอาจจะมีความเข้มขึ้นในระหว่างวันนะ ระดับการปกปิดของแป้งนะคะ ก็ปานกลางนะคะ คือได้แบบในเรื่องของงานผิวธรรมชาตินะคะ ผิวสวยเบาๆนะ ดูไม่หนา ใช้ทุกวันได้ ระหว่างวันที่ดิใช้มาทั้งวันนะคะ สิบสอง ชั่วโมงรู้สึกว่าไม่อึดอัดผิวเลยนะคะ แม้ว่าผิวหน้าจะมีความมันนะ ก็รู้สึกว่าตัวเนื้อแป้งไม่ได้ไปทำให้ผิวเรารู้สึกว่ามันหนักเพิ่มขึ้นนะคะ เรื่องการคุมมันถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยค่ะ ลิกให้แป้งรุ่นนี้คุมมันสำหรับผิวลิกเองนะ ประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงนะคะ ก็ในเรื่องของผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวแต่ละคนด้วยนะ บางคนอาจจะได้การคุมมันที่น้อยกว่านี้หรือว่ามากกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ส่วนนี้เรื่องกลิ่นลิกรู้สึกว่ากลิ่นโอเคเลยค่ะ คือจะได้กลิ่นเฉพาะแค่เวลาที่เราสูดดมในตลับแป้งนะคะ แต่ว่าเวลาทาเนี่ยแทบไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ ก็มันจะมีความหอมนิดนึงแบบเบาๆนิดนึงเล็กน้อยมากๆเลย ทาแป้งแล้วค่ะ ได้ผิวที่ matte ก็จริงแต่ว่ามันเป็น matte ที่ผิวสวยนะ ดูไม่แห้งนะคะ มีความแบบว่าเป็นธรรมชาติของผิว ยังให้ความชุ่มชื้นของผิวอยู่ ส่วนตัวรู้สึกว่า เป็นแป้งที่น่าจะใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะ ทั้งผิวแห้ง ผิวผสม แล้วก็ผิวมันติดทนนานเหมือนกันค่ะ เพราะว่าใช้มาตลอดทั้งวันแล้วนะคะ ยังคงเหลือแป้งในปริมาณที่ค่อนข้างเยอะนะ ก็เผื่อใครที่อาจจะไม่สะดวกในการต้องคอยเติมแป้งบ่อยๆเรียกว่ารุ่นนี้มันก็ตอบโจทย์ดีค่ะ ส่วนราคาของแป้งรุ่นนี้นะสำหรับลิเองนะคะลิรู้สึกว่าก็ราคาค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ ใครที่พอมีงบนะคะ แล้วก็อยากจะได้แป้งสำรองพื้นที่ใช้ทุกวันได้ งานผิวสวยบำรุงผิวด้วยเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจเลยนะคะ เดี๋ยวในเรื่องของข้อมูลสินค้าลิจะมีแปะไว้ให้เพิ่มเติมใต้คลิปนี้นะคะ สามารถตามไปอ่านเพิ่มมาได้นะคะเผื่อใครสนใจอยากลองซื้อมาใช้ ถ้าหากว่าใครที่เคยใช้แป้งรุ่นนี้ของรันแล้วนะคะ ฝากคอมเมนต์แชร์กันได้เลยนะคะ ว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมสามารถจะคอมเมนต์พูดคุยได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้นะ แล้วก็ติดตามลิกได้เพิ่มเติมทาง Facebook แล้วก็ Instagram ชื่อว่า Licktga นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามกันทางช่องทาง YouTube นะคะ ก็ฝากกด subscribe กันด้วยนะตรงปุ่มแดงๆด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ เวลาที่มีการอัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนไปนะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ เราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ